สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็ขึ้นเขาตามเดิมอีกครับ วันนี้จะไปขุดมันไปขายครับ ทำเกษตร ขึ้นมาทำเกษตรครับ เก็บมันขาย แล้วก็ช่วงนี้ก็คือจะเคลียร์เก็บมันก่อนครับ แล้วค่อยมาปลูกผัก เพราะว่ายังติดอยู่ เราต้องเก็บมันไปขายก่อนครับผม ติดตามชมนะครับเพื่อนๆ ครับ วิวบรรยากาศรอบๆ บนภูเขา แดดเปรี้ยงๆ อยู่ครับ แต่อากาศยังหนาวอยู่ ยังเย็นอยู่ครับ ไปครับ <coughs> เก็บมัน โอ้ ต้นมะขาม เนี่ย นี่ครับ ลูกสุกๆ เราก็คือเก็บไปทำมะขามเปียก กิโลละ 40 บาทครับ ช่วงนี้ แต่ถ้าลูกดิบเราก็เอาไปทำ หรือว่าไปทำแช่อิ่ม เนี่ยครับ ลูกใหญ่ๆ ลูกใหญ่ๆ นะครับ รอบๆ ก็จะมีต้นมะขาม ต้นมะม่วง นี่ เก็บมันสวนนี่ครับ <laughs> โอ้ เก็บได้เยอะแล้วนี่ พี่สา พี่สา
สวนเลยหัวหน้า
ฮะ
มีสวนส่ำนี้แหละสวนเฮา
ใช่เหรอ
เออ
ครับ
ก็มีเท่านี้แหละ เฮ็ดได้
นี่แหละ ก็นี่แหละ
ต่อไปเจ้าก็สิได้เฮ็ดคือกันแหละ
<laughs>
ได้
เออ
เออ
นี่ครับ ต้องมีผู้สอน ผู้แนะนำ นี่ครับ พี่สา ต้องได้อาศัยเพิ่นนะ เพิ่นต้องได้มาบอกมาเฮ็ดทุกอย่าง
เอา
<laughs> ตอนแลงเก็บมันแล้วกินก้อยเนาะ
กินจ้ำจุ
จ้ำจุ จ้ำจุ เออ มื้อนี้บ่แม่นวันศีลดอก
หัวหน้าตี๋มาจักเทื่อต้องกินจ้ำจุ
จ้ำจุ จ้ำจุ นี่ครับ มัน เก็บไว้แล้ว
มันหัวน้อยๆ นึง
ได้อยู่ดอกรถหนึ่ง โน่นครับ
ได้มันก็ดีแล้วหัวหน้า
เอิ้นว่าเพลี้ยหยัง เพลี้ยแป้ง
เพลี้ยแป้ง
เพลี้ยแป้งตัวขาว
ๆ หัวมันเลยบ่สมบูรณ์บ่
เออ หัวมันก็บ่สมบูรณ์แล้วเนาะ ถ้ามันบ่มีหยังแล้วมันก็สมบูรณ์แล้ว ลำมันก็งามแล้วก็สมบูรณ์แล้ว
โอ้
ลำมันก็เกลี้ยง
เออ
คือว่าลำนี่ นี่มันก็เป็นแล้วนี่
ใช่
นี่น่ะ ติดเชื้อแล้วนี่ นี่ลำมัน
ใช่
กระตูดกระตีด นี่ นี่นะ นี่ นี่
อ๋อ จะเบิ่งตามแบบนี้บ่
เออ ตามันบ่นั่น นี่ลำมันที่งามๆ กันนี่แหละนี่ นี่
อ๋อ
มันเป็นแบบนี้
อ๋อ แหละ มันจะเว้นเป็นช่องเป็นช่อง
เออ เป็นช่องเป็นช่องนี่ ลำมันก็เกลี้ยง
อ๋อ
อันนี้มันก็กระตูดกระตีด
อ๋อ
เป็นจุดเป็นจุด มันก็มีจุดของมันแหละ
เป็นเชื้อราเนาะ แบบข้างหน้าข้างบน
ติดเชื้อราแล้วนี่ ถ้าบ่ติดเชื้อราเนี่ย โอ้ย หัวมันมันก็จะงามแหล้วเนาะ
<laughs>
เฮาก็เลือกเอาล่ะ เฮาก็บ่เอา บอกมานี่นะ เวลาเฮาจะปลูก เฮาก็ตัดเอาที่งามๆ นี่แหละ
อ๋อ ช่องแบบ <coughs> ที่งามๆ นี่
เออ งามๆ
เว้นตา
ปีหน้าสิบ่มีเชื้อราแล้ว
เออ
ไปยัง
ก็อันนี้นะ นักปราชญ์เพิ่นบอก
เฮาก็ตัด
เออ
ตัดที่มันนี่ถิ่ม
อ่าฮะ
เอาแต่ที่งามๆ ไปแหละปลูก
อ๋อ
เออ
อ๋อ ครับผม
เออ มันนั่นแหละมันการปลูก นี่มันก็งามอยู่นี่ เขาเอาตัดตัวนี้ถิ่มนี่ เขาก็เก็บได้นี่ ลำตัวแค่นี้ก็ได้
อ๋อ ครับผม
เออ ลำแค่นี้ปลูกนี่ ตัดเขาบ่แตก ลำแบบนี้
คืออันนั้นตัวลำหนึ่งนี่ได้จักต้นเนี่ยบัดนี้คันเฮาไปปลูก
เอาก็มันก็สามท่อนหรือสี่ท่อน
โอ้ สามสี่ท่อน สามสี่ต้น
เออ แค่ 20 เซน
20 เซนบ่
เออ ถ้าผลนะ ถ้าบ่มีผลเราก็ตัดยาวแน่
โอ้ ครับ
30 เซน
อือฮึ
เสียบลงไป แล้วมันเหลือ ให้มันเหลือ
คันเฮาเสียบลงไปจักเซนสักคุณ
เอาเสียบลงไปก็สองตา สามตา สองตาเนี่ย
สองตา
สองตา
โอ้
ถ้าเสียบลงเลิกมันก็แน่น
ครับ ครับ ขุดยาก กลยาก
ก็ขุดยากคือ
โอเคครับ โอ้ นี่ได้ความรู้เด้อจากคุณลาภ คุณลาภเพิ่นบอก
บางคนนี่ปลูก เขาว่าปลูก อย่าปลูกเลิก เขาว่า เสียบลงน้อยเดียว วันนี้เสียบลงเดียว ฝนบ่ตก มันก็ตายแหละเนาะ
โอ้ เพื่อตาใหม่ที่อันมันนั่นอยู่ในหั่นมันก็ขึ้นมาอีก
เออ แม่นบ่ มันก็ขึ้นมา มันก็ดูว่าสองตานี่มันก็เกิดได้แค่สองตาเนี่ย ครับ ลงเป็นฮาก
โอ้
บ่แม่นมันว่ามันสิปลูกลงเลิกให้มันฮากหลายมันก็คือเก่า มันบ่มีดอก
โอ้ ครับ
เออ เอาเสียบลงดินปุ๊บลงไปนี่ มันก็กินแค่ฮากสองฮากสามฮากเบิด
โอ้
เท่านั้น
ครับผม อ๋อ นี่ความรู้ครับ
ลำมันก็ได้ ลำงามอยู่นี่
ลำงาม เก็บไว้ปลูกใหม่เนาะครับ
เก็บไว้ปลูกก็ได้
โอเค ครับ บรรยากาศบนเถียง เถียงนา ต้นพุทรา ทันครับ เดี๋ยวมันกิน เดี๋ยวมันกินครับ มันเลยได้แค่นี้ เน่า นี่ครับสวน ต้นกระท้อน ต้นมะม่วง กล้วย ลำไย มะขาม ขามเปรี้ยวนะ โลละ 10 ชิม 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 มะขามกลางบ่ อ๋อ เปรี้ยว เดี๋ยวนี้กิโล 40 บาทบ่ ขามเปียก กิโล 40 บาท นี่ต้นมะขามหวาน ขามหวานกลางนา เขียวอยู่ ลูกนี่ อุ้ย หมากเฮิมเฮิมเฮิม สุดยอดครับพี่น้อง ขามหวาน ครับ เก็บเสร็จเรียบร้อย ครับ ได้ประมาณนี้ ครับ ลงไปกินกับบายข้าวเหนียว โอ้โห ดูครับ ซาก ลอกคราบ ส่ำแขนพุ้นเลยนี่ ครับ โอ้โห ยาวไปโน่น โน่น นี่หางมัน ตัวใหญ่มาก โอ้ ตัวใหญ่เนาะคุณเนาะ ครับ พรุ่งนี้เก็บขาย ทางพุ้นนั่นบ่
นี่อย่างนี้เขียวนี่ นี่
เขียวๆ หั่น
นี่ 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 ชื่อนี่
อ๋อ นี่บ่
เออ
โอ้โห
ย่างเบิ่งก่อน มันมีถ้ำอยู่
มันมีถ้ำเหรอ
ย่างลงไป
ไปครับ ไปดูถ้ำว่ามันจะเป็นยังไง บ่ มีบ่ โอ้โห กองฟางครับ กองฟางข้าว ตกใจหมด ยุบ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 เลย ครับ ตรงไหน มันจะเป็นถ้ำ โอ้ ครับ ครับ บรรยากาศถ้ำก็จะอยู่ประมาณนี้แหละ เป็นโพรง มันจะเป็นโพรง มีงูครับ ซึ่งเราไม่ถูกกับงูครับ มาดีกว่านะครับ ให้ดูบรรยากาศรอบๆ รอบ ธรรมชาติครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเดินดูรอบๆ ครับ นี่ก็คือผา ผาหินแตกครับ ตรงนี้ ชื่อของผาก็คือผาหินแตก เด้อ เจ้าที่เจ้าทางเอ้ย ลูกขอมาเบิ่งเนี่ย นี่ครับ เป็นหน้าผาลงไป โน่นแหละครับ ผาหินแตก เนี่ย ตรงนี้จะมีลาน โอ้ นี่สวยเลย โอ้ แจ๋ว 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 ลง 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 ลงไหนวะเนี่ย ดูทางลงก่อน ทางนี้ครับ ครับ ลูกขอมาถ่ายเลยเด้อครับเด้อ โอ้ นี่ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นทุ่งนา ผาหินแตกครับ ตรงนี้ ดูตรงซอก ครับ เป็นผาหินครับ ผาหินก้อนใหญ่เลย รอบๆ ก็จะมีหิน <coughs> ครับ ข้างล่างก็จะเป็นวิวบ้านโพนงาม ลงไป ข้างบนก็เป็นเถียงนาครับ ที่อยู่ ครับผม วันนี้ก็สุดยอด ครับเพื่อนๆ วันนี้ก็ขนมันเอามากองไว้ครับ พรุ่งนี้ก็ขึ้นรถขายครับ วันนี้รถไม่ว่าง ก็ต่อไปอีกพรุ่งนี้ วันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับผม ขอบคุณครับเพื่อนๆ ที่ติดตาม อย่าลืมฝากกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งกิ้งก้องด้วยนะครับ ขอบคุณครับ